ทีวีไทยไกด์เว็บไซต์ไทยทัวร์ หนังสือพิมพ์ปัญญาชน บริษัทเพชรบุรีเคเบิลทีวี ชาลีกรุ๊ป เสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับในรายการทีวีไทยไกด์ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพี่ชลีอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยววันนี้นะครับที่พี่ชลีพาท่านผู้ชมมาเที่ยวก็คือในเขตของอำเภอแหลมสิงห์นะครับอำเภอแหลมสิงห์นี่จะห่างจากจังหวัดจันทบุรีนะครับเพียง ระยะทางนะครับก็ใช้เวลาประมาณนะครับสักสามสิบนาทีเท่านั้นนะครับภายในอำเภอแหลมสิงห์นะครับก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในลักษณะของชายทะเลนะครับแต่ที่แน่ๆเลยภายในอำเภอแหลมสิงห์นะครับมีประวัติความเป็นมายาวนานเลยครับตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสนะครับ ในสมัยประเทศสยามของเรานะครับยกพลขึ้นมาที่นี่ยุคนั้นเป็นยุคล่าอาณานิคมนะครับก็มายึดในเขตของเมืองจันทร์เนี่ยอยู่ถึงสิบเอ็ดปีนะครับบรรยากาศของชายทะเลแหลมสิงห์นะครับนี่ก็จะมีชายหาดนะครับแต่จะเที่ยวได้จริงๆเนี่ยนะครับก็ประมาณนะครับในหนึ่งปีเนี่ยก็ประมาณสัก สี่ห้า เดือนเพราะว่าเป็นช่วงที่ไม่มีมรสุมเข้านะครับชายทะเลในช่วง ตั้งแต่ประมาณสักเดือนตุลาไปจนประมาณเดือนกุมภาช่วงนั้นน้ำทะเลจะใสสวยมากนะครับแต่ในช่วงนี้ก็จะเป็นโคลนเป็นตะกอนอะไรเยอะแยะมากมายนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูบรรยากาศภายในแหลมสิงห์นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับถัดไปจากพิชลีตรงนี้นะครับ ด้านสุดยอดตรงนู้นนะฮะก็จะเป็น ยอดของแหลมนะครับซึ่งตำนานเขาเล่าว่าจะมีสิงโตตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับมาหมอบเพื่อรอสิงโตตัวเมียนะครับแต่นั่นก็เป็นเพียงตำนานนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมลองติดตามชมนะครับว่าภายในบรรยากาศของอำเภอแหลมสิงห์ชายทะเลที่อำเภอแหลมสิงห์นี้เป็นยังไงบ้างครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นะครับที่พี่ชลีพาท่านผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศชมวิวทิวทัศน์บริเวณชายหาดแหลมสิงห์นะครับตอนนี้นะครับพี่ชลีก็เดินมาอีกประมาณนะครับสักห้าร้อยเมตรนะครับในจุดจุดนี้แหละครับที่พี่ชลีเกริ่นให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ฟังนะครับในตอนต้นว่าสมัยก่อนในยุคล่าอาณานิคมนะครับช่วงนั้นก็เป็นช่วง ของรัชกาลที่สามของเราพระนั่งเกล้านะครับในจุดจุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับด้านหลังพี่ชลีนะครับก็จะเห็นเป็นสิ่งปลูกสร้างเป็นเรือนโรงแต่สีแดงนะครับตรงนี้เขาเรียกกันว่าตึกแดงนะครับตึกแดงมีความเป็นมายังไงก็คือตรงนี้แหละเป็นกองบัญชาการของพวกฝรั่งเศสในช่วงนั้นที่ฝรั่งเศสเข้ามายึดครองเมืองไทยนะครับโดย พวกพวกคนพาลมันก็อ้างแหละครับว่า เมืองไทยกรณีพิพาทดินแดนฝั่งซ้ายลุ่มแม่น้ำโขงก็คือประเทศลาวนะครับก็อ้างจะเข้ามายึดในเมืองไทยอีกนะครับตรงนี้เขาก็จะเป็นภายในภายในของตึกแดงก็จะเป็นพวก ที่โต๊ะนั่งเป็นปืนใหญ่สมัยก่อนอะไรต่างๆนะครับนี่ก็คือกองบัญชาการของพวกฝรั่งเศสที่ยึด จังหวัดจันทบุรีเนี่ยประมาณสิบเอ็ดปีเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าภายในตึกแดงนั้นมีอะไรกันบ้างครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ชลีก็เดินเข้ามาอยู่ภายในบริเวณของตึกแดงนะครับซึ่งตึกแดงนี้นะครับก็จะเป็นกองบัญชาการของพวกฝรั่งเศสนะครับแต่ท่านผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมเห็นปืนปืนใหญ่อยู่กระบอกนี้นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ของฝรั่งเศสแต่เป็นของเราเองนะครับแต่ช่วงนั้นในบริเวณนี้เขาก็จะเป็นป้อมป้อมปืนนะครับสำหรับต่อสู้ผู้ลุกล้ำแต่เป็นป้อมปืนของเมืองไทยพอฝรั่งเศสยึดครองก็รื้อป้อมปืนออกแล้วสร้างเป็นตึกแดงตึกนี้นะครับโดยเก็บปืนกระบอกนี้เอาไว้ใช้เองนะครับ ตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปีนะครับที่ชาวจันทบุรีต้องเจ็บช้ำน้ำใจเพราะพวกฝรั่งเศสนะครับมันก็กดขี่ข่มเหงต่างๆนานานะครับเรื่องของเรื่องก็คือคนพาลละครับต้องการจะยึดครองประเทศไทยเรานะครับในช่วงนั้นนะครับกฎหมายของบริเวณนี้ก็คือกฎหมายของพวกฝรั่งเศสนะครับเวลาใครทำความผิดนะครับคนไทยทำผิดไม่ว่าจะผิดอะไรผิดหูผิดตาของพวกฝรั่งเศสมันมันก็จะมีบทลงโทษนะครับซึ่งบทลงโทษบทนี้นะครับ เวลาโทษหนักๆเขาก็จะเอาคนไทยเราไปขังคุกแต่คุกของฝรั่งเศสไม่ใช่คุกธรรมดาแบบบ้านเรา เขาเรียกว่าคุกขี้ไก่นะครับซึ่งคุกขี้ไก่จะเป็นยังไงนั้นท่านผู้ชมติดตามชมนะครับว่าเดี๋ยวสักครู่นะครับพี่ชลีจะพาจากตึกแดงไปพาท่านผู้ชมไปชมที่คุกขี้ไก่ที่ฝรั่งเศสขังคนไทยเราว่ามันเป็นยังไงว่ามันน่าโมโหขนาดไหนครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นะครับที่พี่ชลีพาท่านผู้ชมไป ดูประวัติศาสตร์ที่ตึกแดงนะครับตอนนี้นะครับพี่ชลีก็ขับรถมาอีกประมาณนะครับ สี่ถึงห้า กิโลเท่านั้นนะครับข้ามสะพานพระเจ้าตากสินนะครับก็คือข้ามเป็นช่องแคบระหว่างทะเลนี่แหละครับข้ามมาบริเวณยอดของเขาแหลมสิงห์นะครับซึ่งบริเวณนี้นะครับด้านหลังพี่ชลีนะครับก็จะเป็นปืนใหญ่นะครับมีอยู่สองกระบอกนะครับตรงนี้นะครับเมื่อสมัยรัชกาลที่สามนะครับท่านก็ทรงโปรดเกล้าให้ ตระกูลบุญนาคนะครับสร้างเป็นปืนปืนใหญ่เพื่อคอยดูคอยป้องกันสมัยนั้นก็จะมีศึกที่เรารบกับยวนนะครับซึ่งป้อมแห่งนี้นะครับชื่อป้อมไพรีพินาศนะครับบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นยอดเขาสูงนะครับแล้วก็จะมีวิวทิวทัศน์ต่างๆที่สวยงามนะครับบนนี้ก็ร่มเย็นมากๆเลยและนี่ก็คือปืนใหญ่ทั้งสองกระบอกที่ปกป้องแผ่นดินสยามสมัยก่อนครับ ท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับพี่ชลีก็พาท่านผู้ชมมารู้จักกับคุกขี้ไก่นะครับซึ่งคุกขี้ไก่นี่ก็จะเป็นในสมัยฝรั่งเศสนั่นแหละครับที่เวลาเขาจับเอาคนไทยที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดกฎหมายอะไรของเขาในสมัยนั้นนะครับมาขังภายในบริเวณคุกขี้ไก่นะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นช่อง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 นะครับซึ่งช่องอันนี้นะครับเขาในสมัยนั้นเขาก็จะใช้ ไม้นะครับขัดตามช่องนะครับแต่ระหว่างไม้นะครับมันก็จะมีรูนะครับด้านบนเขาก็จะเลี้ยงไก่นะครับแล้วเวลาไก่ขี้ไก่ทายไก่ก็ตกลงมาด้านล่างแล้วก็ด้านล่างก็คือที่ขังของเอ่อที่ขังคนไทยนะครับในสมัยนั้นที่ทำความผิดกับเขาเพราะฉะนั้นใครเข้าไปอยู่ในคุกขี้ไก่ก็ รับแต่ขี้ไก่มาตลอดนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าภายในบรรยากาศภายในคุกขี้ไก่นั้นกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่แล้วก็ลองนึกสภาพดูว่าถ้าคนไทยที่โดนขังใน บริเวณนั้นจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ชลีก็อยู่ภายในคุกขี้ไก่นะครับซึ่งคุกขี้ไก่นะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณนะครับสี่คูณสี่เมตรเท่านั้นนะครับในบริเวณนี้นะครับเขาก็จะขังคนไทยนะครับอย่างน้อยก็มียี่สิบคน นะครับในคุกขี้ไก่นะครับก็จะมีช่องต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งแต่ละช่องนะครับก็จะเป็นช่องสำหรับระบายอากาศระบายให้ให้มีอากาศไหลผ่านนะครับแต่ด้านบนก็จะเป็นพวกบรรดาที่เขาจะเลี้ยงไก่ไว้แล้วไก่มันก็ขี้ลงมาใส่เรานะครับในช่องนี้ไม่ใช่ว่าเราจะหนีได้นะครับเป็นช่องที่มีความกว้างอยู่ประมาณนี้เท่านั้นนะครับลอดเข้าไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับจากคุกขี้ไก่นะครับเดี๋ยวพี่ชลีจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับน้ำใสไหลเย็นๆแต่มีปลาพลวงนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับสถานที่ที่พี่ชลีจะพาท่านผู้ชมไปนะครับก็คือน้ำตกพลิ้วซึ่งเป็นน้ำตกที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูซิบรรยากาศที่น้ำตกพลิ้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับจากคุกขี้ไก่เดินทางมุ่งตรงไปสู่น้ำตกพลิ้วกันครับ ท่านผู้ชมครับจากเมื่อสักครู่นะครับที่พี่ชลีพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่อำเภอแหลมสิงห์นะครับไปชื่นชมธรรมชาติของชายทะเลนะครับตอนนี้นะครับพี่ชลีก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดจันทบุรีนะครับระยะทางจากอำเภอแหลมสิงห์ถึงในจุดจุดนี้นะครับก็เพียงไม่กี่สิบกิโลเท่านั้นนะครับก็ขับรถแป๊บเดียวนะครับด้านหลังพี่ชลีนะครับถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับก็จะเป็นภูเขาอยู่ขวางอยู่ด้านหลังนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ติดอันดับหนึ่งของเมืองจันทบุรีเลยก็ว่าได้นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับก็คือน้ำตกพลิ้วนะครับไฮไลท์และจุดเด่นของน้ำตกพลิ้วนะครับนอกจากอยู่ที่ความสวยงามแล้วนะครับก็ยังมีเจ้าปลาพลวงนี่แหละครับ เยอะมากๆนะครับแล้วส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเขาก็จะซื้อพวกถั่วฝักยาวนะครับไปเลี้ยงอาหารปลากันเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับภายในน้ำตกพลิ้วครับ ท่านผู้ชมครับเดินมาประมาณนะครับประมาณสักร้อยเมตรนะครับจากจุดผ่านผ่านหน้าด่านก็คือเวลาเราจะเข้ามาภายในเขตอุทยานน้ำตกพลิ้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีเสียสตังค์นะครับก็ผู้ใหญ่คนละสี่สิบบาทนะครับเข้ามาจากจุดนั้นจนถึงบริเวณนี้นะครับก็ประมาณสักร้อยเมตรนะครับในบริเวณนี้สำคัญยังไงนะครับด้านหลังพิชลีนะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆพีระมิดเห็นไหมครับแต่พีระมิดอันนี้เป็นอนุสรณ์แห่งความรักเลยครับซึ่งเป็นอนุสรณ์แห่งความรักของพระพุทธเจ้าหลวงนะครับก็คือพระจุลจอมเกล้าของเรานะครับกับพระนางเรือร่มนะครับพระนางเรือร่มนี่ก็ เป็น มเหสีของท่านนะครับซึ่งท่านรห้าของเราเนี่ยฮะท่านสร้างไว้เพื่อให้ระลึกถึง พระมเหสีของท่านตอนที่พระนางเรือร่มเนี่ยได้จากไปนะครับนี่ก็คืออนุสรณ์แห่งความรักของกษัตริย์ของไทยเราครับ นี่ก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมจุดจุดนี้นะครับเป็นจุดสำคัญมากๆนะครับพระรูปด้านหลังพี่ชลีนะครับก็คือพระรูปของพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์นะครับเป็นพระมเหสีของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งที่ท่านรักมากนะครับแล้วก็ ท่านไปเสียชีวิตก็คือเรือล่มนะครับทีนี้ก็ในบริเวณของน้ำตกพลิ้วนะครับก็จะมีทั้งพีระมิดอนุสรณ์แห่งความรักนะครับแล้วก็มีพระรูปของ องค์พระนางเจ้านะครับตั้งไว้ที่นี่เพื่อให้ทุกๆคนนะครับได้มาสักการะบูชากันครับ และนี่ก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งนะครับภายในน้ำตกพลิ้วนะครับบริเวณนี้นะครับก็จะมีพระเจดีย์ซึ่งพระเจดีย์ องค์นี้นะครับเป็นพระเจดีย์ที่สร้างโดย พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเพราะว่าเจดีย์องค์นี้นะครับสร้างด้วยศิลาแลงเมื่อพอศสองพันสี่ร้อยสิบเก้านะครับพระเจดีย์องค์นี้นะครับสร้างไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ว่าครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าหลวงหรือพระจุลจอมเกล้าของเราเนี่ยครับได้เสด็จมาเที่ยวที่นี่แล้วท่านทรงโปรดน้ำตกพลิ้วที่นี่มากๆเลยนะครับก็เลยได้สร้างพระเจดีย์ขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ของท่านครับ และนี่ก็คือจุดที่สวยที่สุดนะครับของน้ำตกพลิ้วนะครับท่านผู้ชมครับจากหน้าด่านนะครับจนถึงบริเวณนี้นะครับก็การเดินทางก็นิดเดียวเองครับประมาณสัก สี่ถึงห้าร้อย เมตรนะครับท่านผู้ชมจะได้ชมทัศนียภาพของป่าที่งดงามนะครับน้ำใสไหลเย็นแล้วก็ลมพัดเย็นตลอดเวลาในจุดจุดนี้นะครับพี่ชลีก็จะได้รับ ละอองของน้ำตกนะครับพริ้วมาเรื่อยๆนะครับเย็นสบายนะครับภายในน้ำตกพริ้วนะครับก็จะมีทั้งอนุสรณ์สถานอนุสรณ์แห่งความรักนะครับทั้งเป็นพีระมิดนะครับเป็นองค์พระรูปของพระนางเจ้าสุนันทาพระนางเรือร่มนะครับที่ พระพุทธพระจุลจอมเกล้านะครับท่านสร้างไว้ให้นะครับภายในนี้ภายในน้ำตกพริ้วนี่ก็จะมีไฮไลท์อยู่หลายๆจุดนะครับก็มีปลาพลวงซึ่งท่านผู้ชมก็คงจะเห็นนะครับว่ามันเยอะมากๆเอาถั่วฝักยาวให้มันกินนี่โอ้โหเยอะแยะเลยนะครับด้านหลังพิชลีนะครับทุกวันนี้นักท่องเที่ยวเขาก็จะมาเที่ยวกันภายในบริเวณน้ำตกพลิ้วนักท่องเที่ยวเขาก็จะลงไปเล่นน้ำนะครับเจ้าปลาพลวงพวกนี้นะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ใกล้ๆกับนักท่องเที่ยวเลยนะครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้ามาทางจังหวัดจันทบุรีเนี่ยนะครับพี่ชลีแนะนำเลยว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีอีกแห่งหนึ่งนะครับของจังหวัดจันทร์ก็คือน้ำตกพลิ้วนี่แหละน่ามาเที่ยวมากๆนะครับอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะครับท่านผู้ชมครับย่อโลกในมือของท่านให้แคบลงกับรายการทีวีไทยไกด์แล้วทริปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ